สบายดี
ว้ายบ่เห็นตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเอ้ยคิดว่าเพิ่นไปตลาดมาได้ไสก่อนเจ้านะ
มาแต่ฮ้าน
มาแต่ห้านอ๋อคิดย่างมาทางนั้นแหละพี่น้องกินนี่ว่าเบิ่งอีหละย่างเข้าไปดู อืม โอ้ มันเปิดพัดลมเนาะแม่นบ่เพิ่นเอิ้นพัดลมบ่เฮ้ยนี่ พัดลมแม่นไว้ล่ะ
ต้องระบายอากาศ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะ มาอยู่บ้านน้องผือเนาะพี่น้องมากับผู้วงพี่น้องมื้อนี้ อันตอนแรกว่าสิไปอัน สร้างเมืองท่อพี่น้องจะสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์หั้นนะโดยก็เลยว่ามาทางนี้ก็สิแวะมาหาทางน้องน้ำผึ้งก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาหลายพี่น้องให้มาหาน้องเพิ่นอยากเห็นว่า โดยก็เลยมื้อนี้มีโอกาสแล้วก็เลยมานำกันสองคนเนาะพี่น้องแต่ว่ามาแล้วบ่เห็นเพิ่น อาจจะบ่อยู่เรือนบ่หรือไปไสเนาะ โทรหาบ่ได้ โดยก็เลย สิมาอ่ามีมีแนวให้ผู้วงนำเนาะพี่น้องก็เลยสิมาถ่ายคลิปเลย โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะว้าบ่ได้มาตั้งโดนพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ <laughs> ผู้วงเพิ่นก็นั่งผู้เดียวอยู่ มายามสวยๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้บ่เห็นคน หรือว่าเพิ่นไปนอกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ยอยากว่าไปตลาดบ่บ่เห็นเนาะมาก็ได้ คิดว่าสิได้เจอน้องเพิ่น เออมาบัดนี้พี่น้องเนาะเฮือนซานเพิ่นก็แบบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้อัดประตูเมียนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อืม เนาะมาบัดนี้แล้วเรียบร้อย บ่ได้มาตั้งแต่โดนเติบแล้วพี่น้องเนาะตั้งแต่เฮือนเพิ่นอันนั้นพู มาบัดนี้ อาจจะไปตลาดนั่นแหละเนาะบ่คนบ่อยู่นี่ <laughs> มาก็บ่ได้เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยอดเห็นน้องแล้วบัดนี้ อ่ามาสองคนเนาะเอาสบายดีผู้วง
สบายดี
อ่า <laughs> มื้อนี้ว่าตั้งใจมาหาน้องเพิ่นเนาะมาก็บ่เห็นซ้ำ
แม่น
<laughs> อืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยมานั่งก่อนเนาะบัดนี้ เอาปิ่นมาพี่ก็ได้ โอเค ฉันต่างเมียนกันได้บ่
ไป
ต่างไว้นี่แหละพี่น้องได้บ่วะ <laughs> อืม นี่ อืม มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้บ่ได้ไปเวียก ผู้วงเนียมยังอะนะ <laughs>
คือมีคนส่องเบิ่งข้อย
อืม บ่มีติ
ข้อยปิ่นไปแวบๆตรงหั้นเลย
บ่ <laughs> คิดไปหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้ามาก็ว่าสิเห็นเนาะเฮาก็ได้มาตั้งไกลเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นไปนำไปเบิ่งแล้วอยู่เฮือนป้าเพิ่นน่ะอาจจะไปตลาดนี่แหละโอ้บ่เห็นเนาะอย่าดอกมื้อหน้าก่อน มาบ่เห็นพี่น้องเมื่อมื้อนี้ก็พอดีเลยมื้อใดก็บ่มีโอกาสเวลา มีของมาให้ได้มื้อนี้รู้จักบ่ว่าอิหยัง
บ่รู้
บ่ฮู้เออ <laughs> โดยสิพากันอั่นไปสั่งท่อพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะอืมโอ้ทรายอิหยังเพิ่นก็ยังอยู่เนาะยังเหลืออยู่ ทางอิฐพร้อมพี่น้องดินบล็อกหั้นนะยังเหลือหลาย แล้วเบิดแล้วบัดนี้เนาะเฮาบ่ได้มาตั้งแต่อันนั้นพู้นเด้เนาะเพิ่นมานำข้อยจักเทื่อเทื่อเดียวบ่หรือสอง
แม่น เทื่อเดียว
อ๋อเทื่อเดียวอะตั้งแต่เรือนยังบ่แล้วเนาะ
แม่น
มาบัดนี้จนหลง <laughs> ถ้าเพิ่นมาผู้เดียวนี่สิจื้ออยู่บ่
ก็บ่ บ่จื่อปานใด
เออบ่จื้อเพิ่นว่าพี่น้อยคักอันนี้อันนี้ งามเนาะสีเรือนเพิ่นกะพี่น้อยเนาะเดี๋ยวจังสิให้นะจักหน่อยจังให้ให้ผู้วงรุ่นก่อนว่าอิหยัง <laughs> มื้อนี้ก็สิไปดินใหม่อยู่ได้มื้อนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮามาทางนี้ก็เลยว่าสิไปตลาดสิไปสั่งท่อพี่น้องหากว่าวันอาทิตย์สิได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะ <laughs> ย้านว่าร้านเพิ่นปิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาก็อันลองไปเบิ่งถ้าบ่บ่บ่นั่นแล้วก็อย่าเนาะอืม
วันจันทร์จั่งมาสั่งใหม่
มื้อวันจันทร์จั่งสั่งใหม่ก็ได้
คันว่าร้านเพิ่นปิดหั้นนะ
แม่นอันนี้ก็พี่น้องเนาะคือว่าบ่ได้มาหาน้องนี่ก็โอ้บ่มีเวลาอันนี้คือกันเลยเพื่อสิไป
อันนี้แฮ่ง อั่น เวียก ไปเวียกตลอด
แม่น ไปเวียกทุกมื้อพี่น้องไอ้ไผก็อันนี้มันก็ไกลหั้นนะตอนช่วงนั้นนะสร้างเฮ็ดอ่าเรือนอิหยังให้น้องเพิ่นก็เลยได้มาทุกมื้อแหน่
เดี๋ยวต้มสาลีขาย
แม่นๆแต่ว่ามันก็แล้วอิหยังแล้วแล้วก็เลยบ่ได้มาหั้นนะมาบัดนี้ก็บ่เห็นน้องเพิ่นแล้วพี่น้องคิดว่าเป็นสาวแล้วนี่ <laughs> เราบ่ได้มานี่จักว่าประมาณจักว่าสามสี่เดือนฮอดบ่ก็มีแต่ไปเวียกแต่ละมื้อก็ผู้วงเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้คือได้พัก
แบบ <laughs> บ่ได้พักดอก พักเอง
อ๋อเพิ่นบ่ให้พักแต่ว่าพักเอง มันก็มีสบายซะแบบนี้
แม่นก็ <laughs>
<laughs> อืม
แบบเมื่อยหั้นนะ
เมื่อยแหล้วเนาะ
ปวดขา
อืม
ยืนเบิดมื้อเฮ็ดเวียกก็ดาย
เลยไปทุกมื้อแล้วก็มีแต่ยืนบ่หรือว่าบ่ได้นั่งบ่
แบบ อั่น เขาย้ายไปเฮ็ดเวียกที่แบบต้องได้ยืนหั้นนะ
อ๋อ
ยืนรีดแล้วยืนบักโดนโดนตั้งแต่เท่าใด สมมุติเนาะเข้าเวียกสิบเอ็ดโมงเนาะ ยืนตั้งแต่สิบเอ็ดโมงฮอดห้าโมงแล้วก็เมือ
อืม
ยืนตลอดมันก็บ่ไหวแบบมันปวด
ยืนตลอดพี่น้องมองคือเฮ็ดเวียกเนาะสร้าง
มันบ่มีตั่งนั่งเขาบ่ให้นั่งดอกมันมันเฮ็ดบ่สะดวก
แปลว่ามันเฮ็ดช้านำเนาะ
นั่งนะ แม่น
แม่นๆอืม
คันว่านั่งก็แบบนั่งหงิบแต่ว่าเขาเขาย้ายให้ไปไปไปยืนหั้นนะ
อันโดยสบายดีเด้อล่ะเด้อ
สบายดี
ว้ายบ่เห็นตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเอ้ยคิดว่าเพิ่นไปตลาดมาได้ไสก่อเจ้านะ
มาแต่ร้าน
มาแต่ฮ้านอ๋อคิดย่างมาทางนั้นแหละพี่น้องกินนี่ว่าอยู่เอื้อยหาคือบ่เห็นกินนี่ <laughs> ว่าว่าน้องไปตลาดบ่ว่าเนาะกินข้าวแล้วบ่อีหล่ะมื้อนี้ยังบ่ยัง
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยมาก็มาโดนส่ำใดก็ยังคือเก่าเนาะบ่เปลี่ยนบ่เพิ่นว่า
ฮะ
คือเก่าอะน้องเพิ่นนี่
คือเก่าหั้นแหละ
อืมงามคือเก่า
<laughs>
<laughs> อืมอ้ายได้ไสล่ะอยู่นำกันบ่
โดย
อืมจั่งใดแม่มีนาเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดแหน่ไคแหน่บ่โทรถามเพิ่นอยู่บ่แหละ
โทรถามแล้ว
เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ <laughs> ล่ะมาบัดนี้ผมเพิ่นยาวหลายเติบเลยเนาะยาวหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้อืมบ่ได้มาก็ตั้งโดนโดนเติบแล้วนี่เป็นเท่าใดเดือนเลยเนาะเราก็จนสิจำบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวสิเอาขนมให้น้องเพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าซื้อขนมมาก็บ่ได้ซื้อแนวกินมา <laughs> บ่รู้ว่าอันเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวเราก็มาสวยเติบแล้วเนาะจะสิกินตัวใดล่ะเอาไหมโดยกินกินเลยอยากกะยังบ่ทันกินข้าวซ้ำอืม <laughs> บ่ได้มาหาตั้งโดนนี่จำเอื้อยได้อยู่บ่นี่นะจำได้
โดย
โดย <laughs> คิดว่าจำบ่ได้เนาะอืมผู้วงก็มีแต่ยิ้มอันนี้พี่น้อง <laughs> คือยิ้มแท้ดีใจได้เห็นน้องบ่ <laughs> คิดว่าสิบ่เห็นนะได้มื้อนี้กินเลยล่ะอยากกะคือบ่มัดผมบ่ร้อนบ่หึร้อน <laughs> เบิ่งพี่น้องสิว่าสิมัดให้เพิ่นอีกก่อนเคยมัดผมให้ได้เนาะมาแต่ละเทื่อต้องได้มัดเดะ
น่ะ
แม่นเบิ่งก่อนเด้อมียางอยู่เจ้าบ่มีบ่ยางเจ้าล่ะนั่งก่อนจะเห็นก่อนหรือบ่เด้ไปเบิ่งกล้องให้แหน่
อึบ
ยับไปอีกก็ได้ล่ะอ้าพี่น้องบ่ได้มากันใหญ่เติบเลยอันนี้เป็นสาวเลย
เห็นเห็น
เห็นบ่มัดผมก่อนอันเจ้าบ่ได้ไปเฮือนป้าเลยบ่ไปอยู่บ่หึ
มื้อวานนี้ไปหลิ้น
อ๋อวานนี้ไปเล่น <laughs> ผมยาวนะผมเพิ่นเนาะยาวไวดีมาตอนนั้นยังสั้นๆอยู่
เอาขึ้นดีๆแน่ในนี่มันนั่น
บอกแป๊บหนึ่งเด้อลุงป้าเพิ่นบ่เห็นพี่น้องเนาะคิดฮอดแหล้วอันนี้โดนๆจังเห็นเทื่อ วันนี้สิไปไสอยู่บ่วันนี้ล่ะไปอยู่บ่ หึ มีแนวไปอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> ยังคิดอยู่ <laughs> ยังบ่รู้ว่าสิไปไสบ่ อืม ผมเพิ่นน่ะยาวอยู่แต่ว่าบ่เท่ากันเด้อ ยาวบ่เท่ากันปานใด มากินก่อน อาบแล้วบ่ได้น้ำมื้อนี้อาบแล้วหรือยัง
อาบแล้ว
อาบแล้ว <laughs> อาบแต่เช้าเลย อืมคิดว่าสิบ่เห็นมาก็เห็นเพิ่นอยู่ได้นี่ <laughs> เลย อืม เลย เบิ่งก่อน อยากย้องหน่อยหนึ่งเลยบ่มีหวีซ้ำ เอาไปนั่งนำน้องเพิ่นก็ได้เพิ่นน่ะเดี๋ยวสิเบิ่งดอก อืม ใหญ่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือกันอยู่บ่
คือบ่งามคือกัน <laughs> อืมจื้อจะบ่ได้ล่ะเอื้อยเพิ่นนี่ชื่อหยัง จำได้บ่ ชื่อหยังน่ะ เอื้อยแหล่
<laughs> จำได้
<laughs> จำได้อยู่ซะเนาะคิดว่าหลงกันเลย <laughs> อืม ลุงป้าเพิ่นก็อยากเห็นแต่ว่าเอื้อยก็บ่มีเวลามาหาหั้นแหละโดนแหละพี่น้องเนาะจั่งได้มาหาบัดนี้ก็ มาบัดนี้ก็เป็นสาว <laughs> อืม ได้เรื่องเรือนเรื่องหยังแล้วเบิดบ่อีหล่ะแล้วเบิดแล้วบ่ หึ บ่รู้ <laughs> เอาทางในเด้ซะเป็นจั่งใดหม้องอันที่อยู่ที่เช่าหั้นนะเช่าอันแล้วเบิดแล้วบ่ เพิ่นเฮ็ดแล้วแหละ น้องเพิ่นว่าบ่รู้จักพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอื้อยก็บ่ได้มาก็เลยบ่รู้ กินนี่ล่ะยังบ่ได้กินข้าวซ้ำเพิ่นน่ะ
เอื้อยก็หิวข้าว
เอ้ยหิวข้าวหิวข้าวกินนำน้องเด้
บ่เป็นหยังย้านน้องบ่อิ่ม
เห็นน้องบ่อิ่ม <laughs> ไผก็ยังบ่ทันกินข้าวมาเลย เพราะว่ามายามเช้าหน่อยหนึ่ง อืม อันแม่มีนาเจ้าน่ะเพิ่นมาแต่อันนั้นแล้วบ่ล่ะมาแต่โรงหมอแล้วบ่ โทรหาเพิ่นอยู่บ่
เลายังบ่ทันละมา
อ๋อเรายังบ่ทันได้มา
บ่เป็นหยังเฮ้ย
เอ้า จักจักเพิ่นเป็นหยังแหละ บ่ได้เบิ่งจักเป็นหยัง
เห็นอยู่เราถ่ายรูปลงเฟซ
บ่ โทรถามเพิ่นแหละ <laughs> ว่าสบายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้รู้ จะรู้อยู่บ่ล่ะว่าเพิ่นเป็นหยัง รู้บ่ <laughs> เงียบพี่น้องเอ้ยอันนี้
เจ็บแขน
เราเจ็บแขนอ๋อ
อืมหาบอกว่าน้องเงียบ
บอกว่าเพิ่นมันคือ
เด้บอกเลย
เพิ่นยังเพิ่นยังคิดเพิ่นเป็นจั่งซี้เคยรู้จักอยู่นิสัยเพิ่นนะ
คิดว่า
แต่ว่าถามแนวที่บ่รู้แล้วสิเงียบๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยโดนๆจั่งตอบหั้นนะ อืม
กำลังคิดเด้
โดย โดย อันสิพาน้องน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเลาะเบิ่งเรือนๆเพิ่นนี่ก่อนแถวๆนี้ อ่าเนาะสีงามบ่เพิ่นว่า เด้ไปทางน้องไปแหละไปละ เบิ่งดูว่าเป็นจั่งใด อืมพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ทางนี้เนาะ
เออทางนี้ก็มี
แม่นๆ อืม อ๋อพี่น้องเอ้ยทางทางในเนาะ เบิ่งอีหละย่างเข้าไปดู อืม โอ้ มันเปิดพัดลมเนาะแม่นบ่เขาเอิ้นพัดลมบ่เฮ้ยอันนี้
พัดลม
แม่นไว้ล่ะ
ต้องระบายอากาศ
อือ
เอ้าคือเป็นใช่ปะนี่ข้างในกะ
โดย เออแล้วก็แล้วเด้เพิ่นเฮ็ดแล้วแหละ โดยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบ่ได้มาโดนแล้วเนาะมาก็มา
เออจำพ่อยังบ่ได้ยินแล้วผม ห้องนอนอยู่ในนี่ผม
เด้อห้องนอนอยู่ในเนี่ยมันบ่ได้ยิน แม่นอยู่ อืมห้องเจ้าน่ะเพิ่นจะนอนอยู่ห้องเจ้านี่ไว้ล่ะ
ห้องนอน
อ๋อนอนห้องนี้
อ้ายเรา
อ้ายเจ้านอนอยู่ห้องนั่นโดย อ่า คักแล้วอันนี้นี่โต๊ะอันหนังสือจั่งใดอีหล่ะอยู่เรือนน่ะเรียนอยู่บ่
โดย
<laughs> นั่งเรียนแหล้วผู้เดียวอยู่ในเรือนมาไปดูนะ ว้าพี่น้องคักอะไรอันนี้ อยู่ในเนาะ อันนี้ห้องห้องอ้ายเพิ่น จะเรียนหยังแหน่อีหล่ะแต่ละมื้อนะเรียนอยู่บ่
เรียน
อืม
เรียนแต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์
อ๋อเรียนแต่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์ <laughs> พักพักเองได้เพิ่น <laughs> เออ
ผักเองไม่ใช่กับผักวันเสาร์อาทิตย์เอง
โดย ใครสอนเจ้าอยู่ล่ะเรียนเองบ่หรือว่ามีคนสอนอยู่
เอื้อดวงใจเลาสอน
อ๋อเอื้อยดวงใจเพิ่นสอน เพิ่นเรียนหนังสืออยู่เรือนพี่น้อยเบิ่งลองเปิดเบิ่งดู อืมเจ้าบ่เขียนเองนี่
อันนี้
โดย
ปึ้มอ้ายเรา
อ๋อปึ้มอ้ายเจ้าตัวใดของเจ้าใส่ล่ะ
ตัวนี้ของเรากับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ของอ้ายเรา
อืม โดย เนาะ อันนี้ปึ้มมีหยังอันนี้ภาษาลาวพี่น้องเนาะอันนี้ อืม ของน้องเพิ่นก็มีบ่อันนี้เฮ้ยมีบ่
นี่
อืม
เดี๋ยว
แต่ว่าเป็นภาษา เป็นกอไก่ขอไข่บ่ภาษาไทยได้
โดย อืม <laughs> อันนี้ของอ้ายเจ้าไว้ล่ะตัวนี้
ของอ้าย
ของเจ้าอืม
เราเขียนฮอดตัวนี้
อืมจะเขียนได้แม่นบ่แถวนี้นะ เก่งและซะอันนี้
นี่เราเขียนแล้วแล้ว
<laughs> โดย เพิ่นเรียนอยู่เรือนพี่น้องเนาะก็พอได้แล้วส่ำนี้ โอ้
ป้าเก่งเลยมื้อนี้ตัวหนังสือบักงาม
โห พัดลมอิหยังครบเบิดเลยเนาะ
ต้นไม้ ไผ่
น้องเพิ่นบ่เขียน ของอ้ายบ่ตอนนั้นของเจ้า
ของเรา
โดยของเจ้าพี่น้องเก่งแลน้องสาวนี่ <laughs> เก่งใหญ่เด้อมือแล้วเนาะ จักควมเลย
นี่ตัวนี้เขาแหละ เขียนตัวนี้
อืมโดย
เลย ตัวนี้ตัวนี้
วิชาภาษาลาวบทที่หนึ่ง
แม่นบ่
<laughs>
โดย
นักเรียนแบบอย่าง หยัง
อ๋อค่อยเบิ่งอันนี้แหละ
หัวข้อนักเรียนแบบอย่าง
อืมโดย
อยู่ในห้องเรียนของข้อยมีนักเรียนดี <laughs> พอบ่ต้องอ่านหลาย
<laughs> น้องน้ำผึ้งแนม <laughs> เพิ่นอ่านเอื้อยอ่านให้ฟังอืม ขาอันนี้ก็คักอันนี้เนาะพี่น้องมึงเนี่ย แน่นมัดๆเลย อืม <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปอันบ่ได้ไปไสอยู่เรือนเลยล่ะเนาะ
โดย
อืมอยู่เรือนนี่แหละสิไปไสมีเรือนอยู่งามๆเนาะ ผู้เอื้อยผู้วงจนจำบ่ได้ได้นี่ <laughs>
เอ้ยมีเฮือนงามมันสิอยู่แต่เฮือนเลยนะบ่ไปใช่
เย็นส่ำอยู่เรือนกันเนาะมันมีอันนาเพิ่นเอิ้นพัดลมบ่แม่นบ่ล่ะทางนอกนะ
แนวเป่า
เป่าฝุ่นบ่ดูดฝุ่นบ่เพิ่นเอิ้น
หยังวะ
ระบายอากาศ
อ๋อระบายอากาศน้องอุ่นรู้จัก
น่ะน้องยังฮู้
<laughs> เอื้อยบ่ฮู้เนาะเออ โดย น้องสาวยังรู้จักพี่น้องเอ้ยอืม มื้อนี้ก็มาหาน้องเพิ่นเนาะพี่น้องมาเยี่ยมยามหั้นแหละตอนแรกว่าคิดว่าน้องไปตลาดแต่ว่าเพิ่นออกไปห้างก็เลยเพิ่นมา
มาแล้วบ่เห็นเพิ่นเนาะก็เลยคิดว่าไปตลาด
โดย คิดว่าเฮ้ยอิหยังแวบๆ <laughs> ย่างเข้าห้องน้ำอืมขนมอยู่นอกนะอย่าลืมไปเอาเด้อล่ะเด้อมาคาบไปอีกอืม
คนนี่แหละจ้ะ
โดย
คนหนังแถวนี้แหละสิค่ะไป
ไปบัดนี้ออกไปนอกก่อน
อึ๊บ
มาเลาะมาเลาะเบิ่งข้างในเพิ่นนี่แหละว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ได้มาโดนเลยอืมหม้องตั้งตู้เย็นอิหยังเพิ่นก็อยู่ในพี่น้อง มีครบเบิดเนาะ หม้องล้างถ้วยล้างจานอันนี้ อืม โอ้เสียงไก่เพิ่น อ้าวพี่น้อยเนาะ
โตย้านเจ้า
อิหยังก็อีหละ
ประตูย้านเจ้า
อ๋อ น้องเพิ่นชื่อไอ้โตไอ้โตย้านเอื้อย ย้านเอื้อยแล้วบ่บ่ค่อยเห็นบ่อ๋อย้าน <laughs> เลยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะก็มาแวะหาน้องสาวมื้อนี้กินขนม <laughs> โดยก็ มีแต่สิไปนอกแล้วบัดนี้ก็ไปหาสั่งท่อเนาะพี่น้องเอ้ยมีเวียกไปต่อ โดยมื้อหน้าเอื้อยมาลิ้นนำใหม่ได้ล่ะเด้อ
โดย
โดยก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อน้องน้องน้ำผึ้ง โดย
สบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยมาต่อวันนี้ก็สบายดีน้องน้ำผึ้งแล้ว <laughs> สิมาเอาเงินให้ ผู้วงแล้วบัดนี้ ว่าสิมีแนวรางวัลให้เพิ่น <laughs> โดยก็เพิ่นผากมาตั้งแต่มื้อนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังบ่ทันให้อยู่บ่มีเวลาโอกาสมื้อนี้ก็เลยสิมาให้อยู่พี่เลยมานำกันแหละเนาะ หนึ่งพัน บาทเพิ่นให้แต่มื้อนั้น ก็เลยสิมาให้มื้อนี้บัดนี้เอ้า โดย
ใจ
โดย <laughs> อืมใบหยังนะรู้จักอยู่บ่
โมโห
บ่รู้
พันหนึ่งแล้ววะ
แม่นอ้าวบัดนี้บ่ บ่รู้จักซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ยอืม
ก็
โดย
หูอยู่พันหนึ่งดิ
เอ้าเนาะมีแต่ว่าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็มีให้เพิ่น ว่าให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินสิซื้อหยังก็ซื้อหั้นนะเนาะ โดย อืม สิว่าจั่งใดขอบบุญขอบคุณบ่ <laughs> ขอบบุญขอบคุณเพิ่นก็เว้า
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องแหล่ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
โดย โดยสาธุ
โดย
โดยก็พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากคลิปนี้ก็สิพากันไปตลาดก่อนบัดนี้เนาะโดยเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
โดยพี่น้อยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามน้องน้ำผึ้งเนาะก็เพิ่นมากับผู้วงพี่น้องเอ้ยก็มอบเงินให้ทางผู้วงเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ตั้งแต่ สองสาม มื้อผ่านมาแหละเนาะหากว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยโดยเอาคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี